ไม่มี อนัตตาใช้กับอสังขตะไม่ได้ เพราะอนัตตามาจากเหตุปัจจัยคือเสื่อม ใช่ไหม เพราะรูปเป็นไปเพื่ออาพาธ นะ รูปจึงเป็นอนัตตา เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธถูกต้องไหม คนที่ใช้นิพพานกับอนัตตาจึงแต่งเอง เขียนขึ้นเอง นิพพานเป็นอนัตตาได้ไหมถ้าโยมเขียนเขียนแทนลงไปตรงนี้ นะ ถ้าโยมเขียนแทนลงไปเวทนาอนัตตา ถ้าเกิดใส่นิพพานไหมนิพพานอนัตตาตัสมาเพราะฉะนั้นนิพพานอาพาทายะ นิพพานเป็นอาพาธนิพพานอาพาธได้ไหม ตรรกะผิดหมดเลยเห็นไหม เวลาเราไปเขียนเองเนี่ยนิพพานเป็นอนัตตานี่แต่งเองคำนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยพูด